ห้องประชุมศูนย์ตรวจร่างกาย สำนักงานการศึกษาเพิ่งประกาศโควต้าฉีและเลือดที่ต้องการในเวลานี้ มันคือ 115 หน่วย นั่นสูงเกินไป นี่กำลังจะฆ่าเราหรือ นี่เป็นเรื่องตลกแบบไหน ปีที่แล้วต้องการเพียง 112 หน่วยเท่านั้น จึงจะเข้ามหาวิทยาลัยศิลปะการต่อสู้ได้ 115 หน่วยสูงเกินไป ฉันคิดว่ามันจะเป็น 112 หน่วย ฉันเข้าตอนนี้ไม่ได้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องกังวลนะ นักเรียน มีวิธีอื่นในการผ่านเช่นกัน บัดนี้ข้าพเจ้าขอประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านการสอบไป หลิวหรูฉี 115 หน่วยมาดงเหมย 112 หน่วยเฮ ฟางปิงคุณไม่กังวลเหรอ ครั้งนี้ 115 หน่วย 115 หน่วยหรือ มันสูงไหม นั่นไม่ชัดเจนเหรอ ระดับฉีและเลือดของคุณเป็นเท่าไหร่ฮึมน่าจะเป็น 149 หน่วย 555 นั่นเป็นสิ่งที่ดี ฉันจริงจังมาก ฉันอิจฉาที่คุณสงบสติอารมณ์ได้ แม้กระทั่งตลกได้ในเวลานี้ อย่างเจี้ยน 116 หน่วยหวูจื้อห่าว 120 หน่วย อีกอีกอีก ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนฟางปิงด้วย ด้วยผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม 149 หน่วย เขาได้คะแนนสูงสุดของการสอบตรวจร่างกายในรุ่ยหยาง ฟางปิงคือใครหรือ ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเขาเลย เขามาจากชั้นเรียนของเราหรือเปล่า ฉันคิดว่าเขามาจากชั้นเรียนของหวูจื้อห่าว 149 หน่วยหรือ นั่นมันบ้าไปแล้ว ไม่มีทาง ฟางปิง คุณได้รับคะแนนสูงขนาดนั้นได้ยังไง ครูเพิ่งประกาศเรื่องนี้ คุณจะยังไม่เชื่อมันได้ยังไง เหล่านี้เป็นนักเรียนที่สอบผ่าน อย่าเศร้าถ้าคุณไม่ผ่านมีครั้งต่อไปเสมอ นั่นคือทั้งหมด ขอขอบคุณสำหรับการเข้าร่วมการประชุม ติง พ่อแม่ของฉันใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีในการลงทะเบียนของฉันในการสอบนี้ ฉันจะบอกพวกเขาได้ยังไงตอนนี้ การสอบศิลปะการต่อสู้เป็นเรื่องยากสำหรับบางคน ลองนึกย้อนกลับไปฉันใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อเติมพลังฉีและเลือดผ่านระบบไม่ใช่หรือ คนปกติจะไม่มีเงินมากขนาดนั้น และจะไม่สามารถเข้าถึงระบบได้ จางหนาน มันคงเป็นเรื่องยาก แต่ไม่ต้องกังวลคุณจะผ่านในครั้งต่อไปแน่นอน คุณชอบเฟรนช์ฟรายใช่ไหม ฉันจะเลี้ยงคุณวันนี้มาเร็ว ไปกันเลย ฉันจะจ่ายเอง รู้สึกเต็มที่จะสั่งซื้อสิ่งที่คุณต้องการ ฟางปิง การจ่ายเงินของฟางปิงลองสั่งอาหารให้มากที่สุด จางหนานด้วยความแข็งแกร่งของคุณ การผ่านการสอบศิลปะการต่อสู้ในปีหน้าก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่อย่างใด ทุกคน งั้น ไปกันเลย อาหาร อาหาร นักเรียนคุณไม่คิดว่าการสอบศิลปะการต่อสู้นั้นไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งหรือ คุณไม่รู้หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่สอบไม่ผ่าน พวกเขาถูกบังคับให้ใช้ชีวิตแบบคนชั้นล่างตลอดไป ภายในปี 2012 โลกทั้งใบนี้กำลังจะถึงจุดจบ เพราะนักศิลปะการต่อสู้ แต่ในทางกลับกัน เรามุ่งมั่นที่จะกอบกู้มนุษยชาติ เข้าร่วมกับเรา ช่วยเราต่อสู้กับความอยุติธรรมที่มุ่งสู่คนที่ไม่ใช่นักศิลปะการต่อสู้ ผู้ชายคนนี้คือใครกัน